ลุงแมว ลุงแมว
ดีวันดี
มาแล้วครับลุงแมวสวัสดีครับ
เลยเข้ามาเลย
เข้ามานะ
อ่า
เขียนอะไรอยู่อ่ะ
อ่า ทำหนังสือ
หนังสือหน้าที่เท่าไหร่ละ
อ่า
หนังสือลุงแมวจะมีคนสั่งซื้อมาแล้วนะ
เหรอ
ใช่
สั่งซื้อกี่เล่มสั่งซื้อกี่เล่ม
สั่งซื้อมาแล้วผมขายแล้ว
กี่เล่มอ่ะกี่เล่มอ่ะ
อ่า
โอ้นี่เหรอเรื่องเล่าจากเรื่องน้ำ
อ่าอ่าอ่าวังปรุษนี่แหละ
อ่านี่ วังปรุษเนี่ยเล่มนี้นะ
อืม
นี่หน้าลุงแมวเลยนะเอ
อ่า
อหล่อเว้ย
ตอนนี้มีคนสั่งซื้อมาละ
เหรอ
เกือบสิบเล่มละขายให้ลุงแมวละ
เหรอ เออ
เดี๋ยวลุงแมวขายต่อเลยวันนี้
เออ
หนังสือลุงแมวขายได้แล้วนะไม่ต้องไปให้ใครพิมพ์พิมพ์เอง
อ่า อ่าอันนี้ให้อันนี้ให้
เอาให้
ให้ก่อนให้ก่อนให้คน
อ่า
เอาให้
แรกเซ็นด้วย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 
เออ
แล้วใคร
ต้องเซ็นชื่อหน่อย
นี่ทั้งหมดลุงแมวเขียนไว้กี่หน้าแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
นะ อันอันนี้นี่เดี๋ยวอันนี้ตอนหนึ่ง
นี่เรื่องใหม่ ตอนหนึ่งอ่ะ
อ่าเรื่องเล่าจากเอ่อความทรงจำเนี่ย
เออ
อ่ะอันนี้ตอนน้ำ
ตอนน้ำอ่ะ
นะ อ่าตอนตอนเข้านักเรียนในสิบ
อ่ะดิ เอาเลย อ่าอ่าเอา
อ่า แต่นี่เอ่อนี่ตอนเป็นในสิบ อ่า ยังมีตอนไป ลบกับพอคอ
ขายได้แล้วหนังสือขายได้แล้วหลังจากสิบปีผ่านมาจำได้ไหมลุงแมว จำที่เราไปเสนอมติชนได้ไหม
อ่าอ่าได้
แล้วเขาไม่พิมพ์ไงแล้วไม่มีใครพิมพ์เลย
อ่า อ่า
วันนี้ทำเอง
อ่าอ่า
มีคนซื้อแล้วเดี๋ยวจะจะให้
อ่า อ่า
เดี๋ยวมีคนซื้อแล้วดูนะกี่เล่มลุงแมวดูนะอ่าดูนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า
มีคนซื้อแล้วลุงแมวจะได้ดีใจว่าที่
เอาเอานี่น้ำ
ที่ลุงแมวเขียนเนี่ยไม่สูญเปล่าเลย
มีคนเห็นคุณค่าแล้วสิบคน
พร้อมจ่ายเงิน
เออ
พร้อมจ่ายเงินเดี๋ยวให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีลุงแมวเลย
เออเดี๋ยวจำบัญชีไม่ได้
อ่ะไปหาบัญชีมาก่อนไปหาบัญชีมาก่อน
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวต้องให้ลูกเขาบอก
แล้วบัตร เอ ที เอ็ม ลุงแมวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่
อ่ะโอเคดีมาก
อ่าแล้วบัตร เอ ที เอ็ม มันใช้อะไรได้
ก็ ก็ลุงแมวจะได้ไปกดเงินไง
เปล่าทีนี้ไอ้ตัวบัญชีอะไอ้สมุด
เลขมันอ่ะ
เออสมุดมันหาย
ไม่เอาเอาแต่เลข
ก็เลขอะเดี๋ยวต้องถามลูกสาว
อ่าโอเคขายได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีใครซื้อบ้างนะ
อืมอืม
คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าก่อน
อืม
นี่เป็นพ่อกับพ่อนี่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานี่พ่อคนนี้
อ่าเล่า
อ่า
ลูกคนนี้ลูกอ่านี่ลูกนี่นี่ลูก
เออ
ลุงแมว
นี่ตอนเด็กลูกลูก
ลุงแมวรู้จักไหมนี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ่าไม่รู้
ไม่รู้
อ่า
มันคือกระดานชนวนกระดานชนวน
อ่า
กระดานชนวนไหนโชว์ซิกระดานชนวนเป็นยังไง
เพราะว่าเออลูกเขาไม่ใช้
อ่าเขาไม่ให้ใช้
นะ
เดี๋ยวผมจะซื้อให้ใช้
ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวติดคุก
อ่าเดี๋ยวติดคุกอ่าลองลองเอาเหตุหาเหตุผลนี่ทำไมไม่ติดคุก
ไม่ติดไม่ติด อ่านี่ สิบ สิบปีก่อนผมซื้อนี่ให้ลุงแมวใช่ไหมเครื่องเนี้ย
อืม อืมใช่
อ่าคืออย่างนี้ ถ้า คือเครื่องนี้มันจะทำให้ลุงแมวดู YouTube ได้
อืม
เล่นอินเทอร์เน็ตได้
อืม
ค้นข้อมูลได้
อืม
ทุกวันนี้ลุงแมวไม่สามารถค้นข้อมูลได้
อ่า
ลุงแมวไม่สามารถอ้างอิงว่าสิ่งที่ลุงแมวเขียนเนี่ยถูกหรือผิดหรือเปล่า
อ่า
จริงไหม
อ่าใช่
ทุกวันนี้ใช้แต่
อ่าอ่าอ่าความความ
สัญชาตญาณตัวเอง อ่า
จำ
แต่อ้างอิงไม่ได้
อืม
ซึ่ง มันจะทำให้ผลงานของลุงแมวเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ตรงกับประวัติศาสตร์จริง
อืม
เนาะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยตั้งใจว่าถ้าลุงแมวมีตัวเนี้ย
อืม
ลุงแมวจะได้เขียนหนังสือที่ถูกต้องขึ้น
อืม
เออเช่น ลุงแมวรู้ไหมวังปารุสสร้างปีไหน
ไม่รู้
อ่านี่ไง
อ่าอ่าอ่า
นี่ไง
รู้แต่รายการที่ห้าท่าน
อ่าเนี่ยวันวันเนี่ย
สร้าง อืม
รู้ไหมพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ที่ลุงแมวไปอยู่วังท่านน่ะ
อืมอืม
เสียวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
นั่นไง
อ่า
เนี่ยคือสิ่งที่ลุงแมวไม่รู้
แต่ไอเนี่ย
ไม่ทำให้ลุงแมวรู้
มันทำมันทำให้ลุงแมวรู้อ่าลองถือก่อนลองถือก่อนมันคือกระดานชนวน
อืม อืมอืม
อ่าเนี่ยเดี๋ยวลุงแมวก็
อ่า กระดานชนวน
สามารถจะเปิด
อ่าจะเป็นกระดานชนวนยุคแบบดิจิตอล
อืม
อ่า
อ่า
อืม
ลุงแมวสามารถจะอัดคลิปได้
อืม
มันไม่มีทางติดคุกหรอกลุงแมวถ้าลุงแมวไม่ไปพูดอะไรอะไรแปลกๆมันไม่มีทางติดคุกเลย
แต่ปาก
ไม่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 ต้องพูดก็ได้เอาเขียนอะเขียน
อืมเพราะปากลุงแมวไม่ได้
ไม่
อืม
ก็ลุงแมวก็เหมือนลุงแมวพูดกับช่องผมนี่แหละเอาล่ะทีนี้คืออย่างนี้ลุงแมว
อืม
ผมเนี่ยก็เป็นคน ไม่มีตังค์นะอ่ะผมไม่มีตังค์
อืม อืมอืม
ไอเนี้ยมันก็สิบปีละ
อืมอืม
สิบปีตอนนี้ผมก็ซื้อให้ลุงแมวเนาะแต่ช่างเถอะ
อืม อืม อืม
มันเป็นเทคโนโลยีเก่าเอาไว้พิมพ์
อืม อืม
แต่บ้านลุงแมวอ่ะไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
ไม่มีเน็ต
อืม
มันเลยค้นข้อมูลไม่ได้
อืม
ลุงแมวรู้จัก YouTube ไหม
เออ
YouTube
รู้จักแต่ชื่อ
อ่ารู้จักแต่ชื่อ อ่ะ ทีเนี้ย ลุงแมวจะได้ดูดูตัวเอง
อืม
ดูไว้ทีวีหรือว่าลุงแมวใครมาอัดที่ลุงแมว
อืม
ตามช่องต่างๆเนี่ยลุงแมวก็จะได้ดู
อืม
ดูตัวเองดูเรื่องราวของพ่อ
อืม
ที่คนอื่นทำเนาะ
อืมอืม
เนี่ยและทีนี้ก็คือว่าเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ละลาบละล้วง
อืม
ซึ่งไม่ได้แจ้งก่อน
อืม
ผมก็ทำอย่างนี้ ผมปกติช่องที่ผมจัดอยู่แล้วใช่ไหมลุงแมว
อืม
ผมก็ประกาศไปเลย ว่าผมอ่ะ อยากจะ ซื้อ ซื้อ iPad ให้กับลุงแมว ให้ลุงแมวเนี่ย สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ โดยการขายหนังสือ ที่ลุงแมวเขียนเพราะลุงแมวเขียนมาแล้วสิบปีแล้วก็เขียนเขียนแบบไม่มีจุดหมายไม่รู้จะไปให้ใครดูใช่ไหม
อืม อืม
คิดถึงผมก็มาไลฟ์หน่อย
อืม
เออ ซึ่ง ถ้าเกิดเขียนไปแล้วมันไม่มีคนดูมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมลุงแมว
อืม อืม
มันก็จะตายไปกับลุงแมวถ้าสมมติลุงแมวตายคืนนี้นะ
อืม
ทุกอย่างจบ
อืม
นะ ทีนี้ผมก็ ผมก็ทำอย่างนี้ครับผมก็ อ่ะช่องนี้นะลุงแมวนะ
อืม
ผมก็ให้แฟนรายผมก็บอกแฟนรายการว่า ถ้าใคร
อืม
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนลุงแมว ด้วยการซื้อ iPad
อืม
อ่า
อืม
หนังสือที่ลุงแมวเนี่ย
อืม
ผมตั้งคุยกับซีว่าชุดละเจ็ดร้อยเล่มละเจ็ดร้อย
อืม
หน้าละบาท
เอ๊ะมันไม่เป็นเล่ม
ไม่เป็นไร มัน
มันเป็นตอนตอน
อ่าเป็นตอนตอนแต่ว่ามันเอามารวมได้ลุงแมวอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ย
ไอไอสายมัน
อ่า
ช่างมัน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 
นั่น
สมมุติอย่างเงี้ยใช่ไหมลุงแมวพิมพ์ว่า เป็นรอยหน้า หน้าละบาท
อืม
หน้าละบาท
อืม
อ่า แต่เบื้องต้นเนี่ย ปรากฏว่าคือคืองี้ ไอเครื่อง Apple เครื่อง iPad เนี่ย
อืม
เป้าหมายเนี่ย มันอยู่ที่เครื่องละหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาท
อืมอืม
มันถึงจะซื้อได้
อืมอืมอืม
นะ ผมก็ตั้งกลมๆไปเลยว่าเจ็ดร้อยบาทก่อนเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นค่าทำนี้
อืม
แล้วก็จะเป็นค่าซีช่วยจัดการ
อืม
ค่ารถค่าไปถ่ายเอกสารไงลุงแมว
อืม
ทีนี้ก็ปัจจุบันตอนนี้แฟนรายการสั่งจองหนังสือมาแล้ว
เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้กี่คนเนี่ยนับไปพร้อมๆกัน
อ่านับไปพร้อมกัน
ดูนะ อันนี้ยังนะ ดูนะ